<laughs> ขออภัยครับคุณผู้ชมก็ กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับ ก็วิเคราะห์ข่าวข่าว เมื่อคืนนะครับ ตลาดซื้อขายนักเตะ ที่อังกฤษนะครับก็ ปิดฉากลงไปเป็นที่เรียบร้อย นะครับต้องบอกว่า ฝุ่นตลบ นะฝุ่นตลบ นะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไป ดูกันว่ามีใครย้ายมั่งอาจจะไม่หมดนะเพราะว่าโอ้โหมีเป็น เป็นยี่สิบนั่นมั้งนะ ตลาดนี้แบบฝุ่นตลบอ่ะวันสุดท้ายนี่ฝุ่นตลบ เราไปเริ่มที่ดีลของอเล็กซานเดอร์ อิซัคครับ ก็ เปิดตัวเป็นไปที่เรียบร้อยนะครับ เซ็นสัญญาหกปีนะครับ ค่าตัวเนี่ย นะครับก็อาจจะยังไม่นิ่งนะครับ อาจจะยังไม่นิ่งนะครับรายละเอียดอาจจะ มี ขัดแย้งกันนิดหน่อยนะครับ บางสื่อบอกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบางสื่อบอกหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์สำหรับอเล็กซานเดอร์ อิซัคนะครับก็ หลายๆทีม ก็อิจฉาตาร้อนเป็นเขาเรียกอะไรนะ อิจฉาตาร้อนเผาเผาเผาเลยนะตานี่ลุกเป็นไฟเลยนะครับ ลิเวอร์พูล ใช้เงินตลาดซัมเมอร์รอบนี้ไปโอ้โหรวมๆสี่ร้อยล้านปอนด์นะ อิซัคนี่หนึ่งร้อยสามสิบนะเรายึดที่หนึ่งร้อยสามสิบ เวียตหนึ่งร้อยสิบห้า นะ อ่าเอกิติเก้ เท่าไหร่ล่ะ เจ็ดสิบกว่าไหม เจ็ดสิบหรือแปดสิบ นะปอนนะเอาหน่วยเป็นปอนนะอ่า ฟิมปงเคอร์เคส อ่าเลโอนี่นะครับโอ้โหก็รวมๆสี่ร้อยล้านปอนด์ โอ้ นี่ลิเวอร์พูลนี่จะรวยมาจากไหนนะครับ ก็ปิดดีลไปสำหรับล่าสุดเลยนะครับก็คืออิซัค ชูเสื้อกันไปเรียบร้อยนะครับมีวิดีโอ อ่า การเปิดตัวอย่าง เป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผ่านการตรวจร่างกาย มาตั้งแต่ช่วงกลางวันนะครับช่วงกลางวันนะครับอิซัคก็อยู่ที่ อ่าแอนฟิลด์นะครับอยู่ที่สโมสรนั่นเลยนะครับ ดีลเนี้ยจริงๆแล้วมัน ในส่วนตัวในเรื่องของส่วนตัวระหว่างลิเวอร์พูลกับอิซัคเนี่ยมันจบไปนานแล้ว นะปัญหาคือนิวคาสเซิลเนี่ย มันดึงเกมดึงแง่เล่นแง่อยู่นะครับ ก็ สุดท้ายนะครับก็ต้องยอมปล่อยนะครับเพราะว่าสองเกมมาแล้วที่อิซัคเนี่ย ไม่ได้ลงเล่นให้นิวคาสเซิลเลยนะครับ แล้วก็ คิดว่า ถ้าเก็บตัวยังล้างตัวเขาอยู่เนี่ยโอกาสที่อิซัคเนี่ยจะไปลงสนามเนี่ยก็ถือว่าน้อยนะครับประกอบกับนิวคาสเซิลเนี่ยก็ได้ผู้เล่นกองหน้าสองคนมาใหม่เลยนะครับนั่นก็คือโยอันบิซ่านะครับเซ็นเมื่อวานเหมือนกันนะครับ อ่าปิดจ็อบไปที่ห้าสิบห้าล้านปอนด์แล้วอีกคนหนึ่ง มาจากแฟรงก์เฟิร์ตนะจำชื่อไม่ได้นะครับก็เท่ากับว่านิวคาสเซิลเนี่ยได้สองกองหน้าใหม่นะครับสุดท้ายก็ปล่อยอิซัคมาให้ ลิเวอร์พูลนะครับอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถัดมาในอีกหนึ่งดีลนะครับนั่นก็คือมาร์คเกฮีครับ ทุกอย่างผ่านไปหมดเป็นที่เรียบร้อยตกลงค่าตัว เรียบร้อย สามสิบห้าล้านปอนด์ ตรวจร่างกายที่ลอนดอนนะครับทางลิเวอร์พูลเนี่ยจอง อ่าสถานที่ไว้ ก็ ต้องบอกยังไงดี ทุกอย่างผ่านไปหมดทุกอย่างการตรวจร่างกายแอปพูฟผ่าน ผ่านหมด สุดท้ายครับ ดีลนี้ ล่ม เหตุผลง่ายๆเลยครับ คือโอลิเวอร์การ์ดเนอร์เนี่ยซึ่งเป็นผู้จัดการทีมของทางทาง ทางคริสตัลพาเลซเนี่ย นะครับ ก็ แจ้งกับบอร์ดบริหารไปว่า ถ้าพวกเขา ขายเกฮี นะพวกเขาขายเกฮี การ์ดเนอร์เนี่ยจะลาออกวันนี้เลย จะลาออกเลยนะครับจากคริสตัลพาเลซโอ้โห ไอ้พาดิวที่เป็นเจ้าของสโมสรเนี่ยก็เต้นสิครับ จะทำยังไงล่ะ นะครับ ตกปากรับคำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะขายตรวจ การ ตรวจร่างกายผ่านไปหมดแล้วเอกสารทุกอย่างทำหมดแล้วอ่ะ เอกสารทุกอย่างทำหมดแล้วอ่ะ สุดท้ายครับคริสตัลพาเลซดึงดีลนี้กลับไปนะครับ cancel ยกเลิกดีลนี้ไปก็เป็นดีลที่ ต้องบอกว่าน่าเสียดายนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลมีปัญหาที่กอกแผงหลังนะล่าสุดนี้คือ โคนาเต้ก็เจ็บนะไม่รู้ว่าเจ็บเยอะแค่ไหนนะก็ไปดูไปตามข่าวดูนะครับ มาร์คเกฮีดีลของมาร์คเกฮีล่ม นะครับ มาร์ค เกฮีเนี่ยเหลือสัญญากับคริสตัลพาเลซเนี่ยอีกเพียงแค่ปีเดียว นะครับ ถ้า คือมันจบแล้วทุกอย่างมันจบแล้วก็ไปรอซัมเมอร์ ที่จะถึงนี้ นะครับในช่วงเดือนมกราตลาดหน้าหนาว นะครับ เหตุผลที่จะต้อง รอคือเราต้องต้องวัดใจลิเวอร์พูลนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะรอช่วงหน้าหนาว หรือจะรอซัมเมอร์ทีเดียวเลยนะซัมเมอร์นี่คือเซ็นฟรีแล้วนะ ตลาดหน้าหนาวเนี่ยอาจพาเลซอาจจะได้เงินนิดหน่อยนะครับ สิบล้าน สิบห้าล้านปอนด์ประมาณนี้นะครับก็ ต้องดูว่าพาเลซจะเอายังไงต่อ นะครับเพราะดีลนี้ล่มไปแล้วนะครับ อีกหนึ่งดีลที่เรา ติดตามนั่นก็คือฮาวิเอเลียตครับ ไปแอสตันวิลล่าด้วยสัญญายืมตัวนะครับจนจบฤดูกาลนี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็มีพ่วงการซื้อขาดไว้ที่สามสิบห้าล้านปอนด์นะครับดีลของคริสอาร์ไม่ใช่คริสอาร์ฮาวิเอเลียตนะครับฮาวิเอเลียตนะครับก็ ตกลงไปที่แอสตันวิลล่านะครับ ส่วน นะตอนนี้กี่ดีลแล้วเนี่ย สี่ดีลเข้าไปแล้วนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ได้ ประตูใหม่แล้วนะครับ แซนลัมเมนนะครับจาก แอนทเวิร์ปนะครับด้วยค่าตัว ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์นะ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์ก็เป็นผู้รักษาประตูคนใหม่ นะครับก็ รูเบนอาโมริมอ่ะไม่รูเบนอาโมริมนะครับก็ น่าจะมองเห็นปัญหาแล้วครับสามเกมที่ผ่านมาผู้รักษาประตูนะครับไม่ว่าจะเป็นอังเดโอนาน่าแล้วก็ บายินดีนะครับ ก็ผัดกันผิดพลาดเลยนะครับผัดกันผิดพลาดซึ่ง จริงๆแล้วก่อนหน้านี้มันมีมันมีชื่อของเอมี่มาร์ติเนสเข้ามานะครับแต่ว่า คือจริงๆมาร์ติเนส เขาจะแลกตัวกับซานโช นะจะแลกตัวกับซานโชแต่ซานโชเนี่ย ไม่ไปแอสตันวิลล่า นะไม่ไปแอสตันวิลล่าด้วยสัญญาซื้อขาด นะครับ แต่ไปแอสตันวิลล่าด้วยสัญญายืมตัวทำให้ ดีลนี้มันก็ล่มไปนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เลยต้องไปคว้าเอาลัมเมนมานะครับจากแอนทเวิร์ปมานะอย่างเร่งด่วนเลยนะครับก็ปิดดีลตรวจร่างกายกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะอีกหนึ่งคนที่อยากจะพูดถึง นั่นก็คือ เอริกเทนฮากครับ เอริกเทนฮากก็โดนปลดซะแล้วครับโดนเลเวอร์คูเซ่นปลดไปเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ก็ <laughs> คุมทีมได้เพียงสองเกมเท่านั้นเองนะครับ โดนซะแล้วนะครับสำหรับเอริกเทนฮากนะ อ่ะส่วน เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะครับว่าจาดอนซันโชเนี่ย ย้ายจากแมนยูมาที่แอสตันวิลล่าด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ เช่นเดียวกันนะครับ ไปดูรายอื่นๆนะครับ ทางบาเยิร์นมิวนิกครับก็ยืนยืมนะยืมนิโคลัสแจ็กสันนะครับจากเชลซีหนึ่งฤดูกาลเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนกานาโช นะครับก็ไปเชลซี โอ้โห ยาวเป็นหางว่าวสำหรับ การซื้อขายนักเตะนะครับก็แน่นอนครับว่า จุดสนใจมันอยู่ที่อเล็กซานเดอร์ อิซัคอ่าอีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึง ดีลของมาร์คเกฮีเนี่ยมาร์คเกฮีเนี่ย ทำวิดีโออำลาคริสตัลพาเลซไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ดีลนี้ไม่เกิดขึ้น ยังไม่เห็นปฏิกิริยาของ มาร์คเกฮีนะครับว่า เขามีปฏิกิริยากับเรื่องนี้ยังไงนะครับก็ไปติดตามดูนะครับดีลที่น่าสนใจในวันนี้แล้วก็การตลาดรอบนี้นะครับอเล็กซานเดอร์ อิซัคก็เป็นการซื้อขายที่ มหาศาลที่สุด บนเกาะอังกฤษนั่นเองครับก็ไปดูกันครับว่า เขาจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะครับกับลิเวอร์พูลนะวันนี้ไปก่อนครับ